สวัสดีสวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะเจนกะโลกามื้อนี้โลกาเตรียมจะดำนาในมื้ออื่นก็คือเมื่อวานนี่ฝนตกน้ำก็เลยมีอยู่ในไร่ในนาอยู่สปป.ลาวน่ะก็เจ้าจะแบบว่าเน้นเฮ็ดนาเฮ็ดนาปีน่ะจะเน้นดำเฮ็ดนาดำหลายกว่านาหว่านก็คือนานาแม่เจนนี่น่ะส่วนหลายก็จะเฮ็ดเป็นนาดำตั้งแต่คราวที่แบบเจนอยู่นำนำพ่อนำแม่อยู่สปป.ลาวนะก็จะแม่จะพาดำเอาตลอดตะกี้แฮ่งแบบเป็นนาทุ่งใหญ่ๆเลยได้ตะกี้นะผู้ หน้านะแม่นเบิดดำลงมาตั้งแต่ผู้ผู้ผู้ฮอดผู้ฮอดสุดแบบว่า ทั้งหลุมผู้นะก็ดำนำกันประมาณสามครอบครัวก็มีประมาณเกือบสิบกว่าคนดำแต่ละมือแต่ละแต่ละมือหั้นนะในโลกก้าดำหน้าแต่ละมือนะมีประมาณนี้และอันพอดีเมื่อวานนี่นะฝนตกเนาะตะกี้น่ะมันฝนตั้งแต่เจนมาอยู่ลาวตั้งแต่มาลาวนี่ประมาณสี่หามื้อหั้นนะฝนบ่ตกเลยแหละมื้อคืนเนี่ยฝนตกแฮงตกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนี่แหละและน้ำมันก็เลยมีเต็มไร่เต็มคันแล้วก็อีแม่ก็เลยว่ามื้อมื้อนี้น่ะจะเป็นโลกาแล้วก็มื้ออื่นมื้ออื่นน่ะวันอาทิตย์เนาะอันมื้อนี้น่ะเป็นมื้อวันเสาร์ก็คืออยู่ในครอบครัวของเจนน่ะอยู่ทางสปป.ลาวน่ะเพิ่นจะมีมื้อลงนาก็คือเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะเพื่อแบบว่าเขาเจ้าจะเอาวันอาทิตย์เป็นแบบ เป็นการลงนาที่เป็นฤกษ์เป็นยามที่ดีหั้นนะแบบว่าผลผลิตสิดีแล้วก็ข้าวสิงามหั้นนะเป็นแต่รุ่นสู่รุ่นผู้ใดก็เจ้าจะอันมักลงวันอาทิตย์ก็เจ้าจะแบบถือได้อยู่พี่นะคะบ่แม่นว่าสิลงมื้อใดแล้วลงเลยได้ก็จะมีมื้อส่วนหลายน่ะตั้งแต่เฮ็ดนามาน่ะเพิ่นจะพาลงวันอาทิตย์แล้วก็ลกก้าน่ะเพิ่นก็จะมีอิหยังใส่ในมือแบบว่าอ่าเพิ่นเอิ้นหยังเกาะใบหยังเกาะปิ๊บ
ใบพลู
ใบใบพลูซะบ่บ่แม่นใบหยังเกาะใบน้อยๆนั่นน่ะ
ใบข่า
บ่แม่นจักใบหยังเกาะจักใบหยังแหละใส่ถูๆๆใส่มือเวลาลกก้านะจะให้แบบว่าแบบก้าบ่บาดมือก้าแบบลกไปเฮิงๆแล้วก้าบ่บาดมือหั้นนะก็จะมีแบบหลายอย่างได้บ่แม่นว่าทันลงแล้วลงเลยได้ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการลกก้าในมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นน่ะจะเป็นมื้อดำนานี่น้ำก็เต็มไร่เต็มคันได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่เสียงเขียดฮ้องแบบว่ามันตื่นมันตื่นเสียงน้ำฝนน้ำเต็มไร่เต็มคันมันก็เลยแบบขึ้นมาฮ้อง ตอนนี้เป็นบรรยากาศประมาณช่วงบ่ายๆอากาศก็ร้อนแน่เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกแล้วมันก็คือแบบเป็นสีอ้าวๆหั้นนะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งประชากรในการโลกาในมื้อนี้ม่วนหลายเด้ <laughs> ก้ากับเบิ่งแน่ก้านะมันแบบว่าอีแม่น่ะดะหว่านที่เอ้ยหว่านห่างหว่านห่างหั้นนะมันก็เลยแบบลกยะลกอันมันลกนานได้นานได้หมัดเดี๋ยวเจนจะพาไปเบิ่งหมัดก้าปะมาเบิ่งทางพี่นี่ เขาเจ้าลกเขาเจ้าก็จะมาเฮ็ดเป็นหมัดแบบนี้ นี่ เวลาจะเอาไปดำก็ต้องไปตัด เวลาจะเอาไปดำนะต้องตัดอันนี้ก่อน ต้องตัดใบมันออกประมาณนี้ แล้วก็เอาไปดำ หนึ่งหมัด นี่ ก้างามบ่ ก้างามแฮงบ่เนี่ยเบิ่งในตามันน่ะคือจังบ่ได้ยาว แต่พอมันเป็นหมัดแล้วมันยาวเนาะ มันก็ยาวเลย เขาเจ้าก็จะแส่จะแส่น้ำไว้แบบนี้เพื่อให้หากมันน่ะ แบบเพื่อให้มันบ่เหี่ยวค่ะนะ เวลาดำมืออื่น เดี๋ยวจะมาลกให้เบิ่ง ที่หลายๆคนบอกว่าเจนสีดำนาเป็นอยู่บ่ เจนนั่น เป็นลูกชาวนาก็คืออยู่สปป.ลาวยามนี้น่ะนะจะเป็นยามที่แบบว่า ถ้าเฮียนอยู่สปป.ลาวน่ะจะเป็นยามนี้น่ะจะเป็นยามพักเฮียนเป็นยามปิดเทอมใหญ่ค่ะนะปิดเทอมใหญ่น่ะหลังจากที่ปิดเทอมแล้วเนาะก็จะมาซอยซอยพ่อซอยแม่ดำนาตลอดแต่ละปีน่ะจะแบบมาอยู่ไร่อยู่นาแบบ ใช้ชีวิตอยู่ไร่อยู่นาน่ะเป็นเดือนผู้ใด ก็จะมาอยู่นี่แหละแต่กี้น่ะเถียงบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้แต่ข้าวที่เจนอยู่นะ อันนี้อีแม่ฮักก็เฮ็ด ฮักก็เฮ็ดได้ประมาณสี่ห้าปี สี่ปีนี่แหละเถียงหลังนี่ตะกี้นั่นเป็นเถียงหลังน้อยๆ เถียงหลังน้อยๆแล้วก็มุงหญ้า ตะกี้อยู่นะ เจนน่ะลูกชาวนาเฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้อ นี่ พอลกได้แบบนี้ก็เอามาตี นี่ เดี๋ยวเจนจะมัดให้เบิ่ง ลกให้มันหอดมัดก่อน นี่สมุนซอยโลกา ในมือนี้ ทั้งนั้นกำลังไถหุดนาอยู่ อืม หลังจากที่แบบว่า โอ้ยฮ้อน อะ หลังจากที่ลกมาได้แบบว่าเกือบฮอดมัด เอ้ย เป็นมัดแล้วหั้นนะ ก็เจ้าก็ต้องมามัด มามัด
<laughs> มันแดดโพด
นี่ กะ กะเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ อืม กิ้วกิ้ว นี่ นี่ก็หนึ่งหมัด ก็จะเฮ็ดเป็นแบบนี้ หลังจากที่ลกมาได้ก็ต้องแบบเฮ็ดเป็นหมัดแบบนี้ จน คือหน้าหน้าในว่างนี่นะใส่ก้าประมาณเกือบสี่ร้อย สี่ถึงห้าร้อยหมัด แล้วก็สิมีอยู่ฟากนั่นอีก มีอยู่ฟากพูน หน้าทั้งเบิดของหน้าอันว่างนี่นะจะใส่ก้าอยู่ประมาณสามตา อันนี้ตาใหญ่แล้วก็มีตานั่น ตานั่น ทั้งเบิดนะสามตา และ มื้อนี้เจนก็เอาบรรยากาศแบบว่าในการโลกามาให้เบิ่งแล้วก็มื้ออื่นน่ะเจนจะถ่ายบรรยากาศในการดำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ นี่ ตอนนี้ก็ฮ้อนหลาย แม่เป็นหยังคือตัดใบกล้าออก
ไม่ตัดแล้วอัน
ให้มันโป่งใหม่บ่
มันโป่งใหม่ ทำห้ามหมดตัดมันก็เป็นอัน มันก็เปื่อยลง
เออ อันนี้เป็นขั้นตอนการตัดใบกล้าเพื่อที่จะเอากล้าไปดำนา ตอนนี้ก็อันกำลังคาดนา เตรียมสีดำนาแล้ว สิพามาหาเบิ่งปลาปลาเขาจะเอิ้นปลาขี่คาดเออปลาขี่คาด เวลาดำนา ก็จะหมักมาเบิ่งปลาเวลาที่มันขึ้นตามคาด ตามตามเวลาคาดนานะ ตอนการคาดนา อ้ายพอได้กบได้เขียด จะว่ามีปลาขอบ่จักเนาะ เดเดเด ตามมันลงว่ะ ปลาบ่หำ เออ ต้องได้ใจ กบน้อย แม่นบ่กระปู ตัวใหญ่บ่หำ เออมันอยู่แถวนี้บ่ พ่อนบัวบัวอยู่บางหันบ่ซักหำ เออเออแถวนี้ ใบก้านี่ก็เอาไปให้งัว
ไว้เห็นงัวทั้งมื้อแลง
ได้บ่หำ